กรมอุทยานไฟเขียวให้ย้ายพลายไข่นุ้ยออกจากชุมชนเกษตรกรรมกรุงชิงในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้เข้าไปทำลายพืชผลทางการเกษตรของชาวบ้านเสียหายอย่างหนักค่ะ ภายหลังจากชาวบ้าน สิบเอ็ด หมู่บ้านตำบลกรุงชิง อำเภอนพิตำ จังหวัดนครศรีธรรมราช พื้นที่สวนผลไม้ สวนไม้ผลอื่นๆ สวนยางพาราและปาล์มน้ำมันเดือดร้อนต่อเนื่องกว่า หก เดือน จากช้างป่าเพศผู้ชื่อพลายไข่นุ้ย เข้าในพื้นที่การเกษตร ทำลายพืชผลอย่างหนัก โดยเฉพาะสวนทุเรียนทวาย พบมีบาดแผลฉกรรจ์ที่บริเวณงวง เหนือจากปลายงวงประมาณ หนึ่งถึงสอง ฟุต ทำให้งวงรั่ว การดื่มน้ำหรือการใช้ปลายงวงเป็นไปด้วยความยากลำบาก และมีร่องรอยบาดเจ็บจากอาวุธปืนบริเวณผิวหนังหากไม่แก้ไขปัญหาอาจทำให้ช้างตัวนี้ถึงตายได้ ล่าสุดทางด้านของนายสัญญาสังวังเล่า รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ ห้า แจ้งไปยังจังหวัดนครศรีธรรมราช อำเภอนพิตำและเครือข่ายเฝ้าระวังช้างป่า ว่ากรมอุทยานแห่งชาติอนุมัติโครงการจับย้ายช้างตัวนี้ออกจากชุมชนแล้ว จับออกจากพื้นที่ชุมชนและป่ากรุงชิง แล้วนำตัวไปปล่อยคืนในพื้นที่ป่าอุทยานแห่งชาติใต้ร่มเย็น จังหวัดสุราษฎร์ธานี อยู่ในระหว่างการจัดทำโครงการและเตรียมงบประมาณ พร้อมทั้งจัดเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญ และสัตวแพทย์เข้าปฏิบัติการ พร้อมกันนั้นยังแจ้งไปยังสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สี่ สุราษฎร์ธานี เตรียมพื้นที่รองรับชาวบ้านในชุมชนกรุงชิง ที่ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทุเรียนทวายยังคงกังวลเนื่องจากอีก สิบห้า วันข้างหน้าหรือราวกลางเดือนนี้ เข้าสู่ช่วงของการเก็บเกี่ยวทุเรียนทวาย หรือทุเรียนนอกฤดูส่งออก แต่ยังไม่ปรากฏแน่ชัดว่าทางกรมอุทยานเริ่มดำเนินการจับย้ายพลายไข่นุ้ยได้ ขณะที่พลายไข่นุ้ยยังคงเดินกินพืชผลโดยเฉพาะทุเรียนที่กำลังแก่จัดอย่างต่อเนื่องพลายไข่นุ้ยหรือช้างโทนตัวนี้ ควานช้างอาวุโสบอกว่าไม่ใช่ช้างป่า แต่เป็นช้างเถื่อนหรือช้างเลี้ยง แบบผิดกฎหมาย ไม่มีตัวรูปพรรณช้าง มีการเลี้ยงอยู่แถบใกล้เคียงอุทยานแห่งชาติใต้ร่มเย็น ฝั่งจังหวัดสุราษฎร์ธานี แต่คนเลี้ยงต้องคดีถูกจำคุก ทำให้ไม่มีใครเลี้ยงช้างตัวนี้ต่อ เนื่องจากดื้อหรือควบคุมไม่ได้ จึงจำเป็นต้องปล่อยกลับเข้าป่า ช้างตัวนี้เดินเรื่อยมาจากฝั่งสุราษฎร์ธานีร่วมปีแล้ว ก่อนมาปักหลักอยู่ในกรุงชิงมากว่า หก เดือน สร้างความเสียหายต่อเนื่อง
แมคโครนี่แหละตัวจริง
ใช่ค่ะ แมคโครของครบคุณภาพดี ตัวจริงเรื่องราคา
แมคโครตัวจริง ถูกจริง ราคาขายส่ง ถูกทุกวัน
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด